ฟันธงถูกใจ แอดไลน์แอดสิงห์สนามคอบอลโตจริง ร่วมทีมไปด้วยกัน แอดไลน์ @SINGSANAM แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดลงสนามพรีเมียร์ลีกนัดที่ 3 รับมือน็อตติงแฮม ฟอเรสต์ไปเช็คความพร้อมกันได้เลยครับแมนยูไนเต็ดออกไปพ่ายให้กับสเปอร์ 0-2 ในเกมลีกนัดล่าสุดครับ ความพร้อมในเกมนี้เอริก เทนฮากผู้จัดการทีมเจอปัญหาผู้เล่นเจ็บเพียบ ไม่ว่าจะเป็นไทเลลมาเลเซีย ทอมฮีตัน อามัด ดิยาโล คอบบี้ ไมนู ลุค ชอ และเมสัน เมาท์ขณะที่ราสมุส ฮอยลุนด์กองหน้าคนใหม่ยังไม่พร้อมสำหรับเกมนี้ครับ คาดว่าเทนฮากจะยังยึดระบบ 4-3-3 แนวรับมีอ็องเดโอนาน่าเฝ้าเสา อารอน ฟานบิสซาก้า ขวา เซนเตอร์ใช้ราฟาเอล วาราน ลีซันโด มาร์ติเนส ขณะที่ซ้ายโยกเดียโก ดาโลมาเล่นครับ แดนกลางปรับเอาคริสเตียน อีริกเซนมาประสานงานกับบรูโน่ เฟร์นันเดส และกาเซมิโร แนวรุกยังคงเป็นชุดเดิม อันโตนี มาคัต แรดฟอร์ด และอเลฮันโด กานาโชครับ ด้านฟอเรสต์คว้าชัยเป็นเกมแรกในรอบ 6 เกมรวมทุกรายการหลังเปิดบ้านเฉือนชนะเชฟยูไนเต็ด 2-1 ในเกมลีกนัดล่าสุดครับ สภาพทีมในเกมนี้สตีฟ คูเปอร์ผู้จัดการทีมชาวเวลยังคงไม่มีเฟลิเป้ ซูเลียน บียองกอน เวนเฮนเนซี่ และโอมาริชาที่บาดเจ็บรวมทั้งต้องเช็คความฟิตของโอลาไอนาด้วยครับ ข่าวดีคือเพิ่งคว้าตัวกอนซาโล มอนเตียวมาจากเซบียาด้วยสัญญายืมตัว 1 ปี ส่วนการจัดทัพคาดว่าคูเปอร์จะมาในระบบ 3-4-2-1 โดยที่ไวโต อโวนิยีจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าครับ พร้อมกับมีแบนเนนจอห์นสันและมอร์แกนกิฟต์ไว้ปั้นเกมสนับสนุนอยู่ด้านหลังครับ ความน่าจะเป็นแมนยูเพิ่งแพ้มากลับมาเล่นในบ้านต้องเน้นและเจอทีมไม่แกร่งอย่างฟอเรสต์ซึ่งสถิติคมกว่าเยอะ แม้แนวรับจะมีปัญหาแต่มีตัวทดแทน การกลับมาของอีริกเซนในแดนกลางจะทำให้กลางมีมิติและนิ่งขึ้นเยอะ อยู่ที่แนวรุกและว่าจะใช้โอกาสเปลืองหรือเปล่า เพราะหากประตูแรกมาเร็วโอกาสสกอร์จะไหลมีสูง เชื่อว่าวันนี้แมนยูชนะและ 2 ประตูมีแน่ลุ้นเชียร์ได้เลย ส่วนอีก 3 ทีมที่ฝากให้ลุ้นมีฟูแลม เลเวอร์คูเซน เลสเตอร์ซิตี้ครับ ฟันธงถูกใจ แอดไลน์แอดสิงห์สนามคอบอลโตจริง ร่วมทีมไปด้วยกัน แอดไลน์ @SINGSANAM.